สวัสดีค่ะ ในช่วงปิดเทอมนะคะ ถ้าน้องๆ นักเรียน นักศึกษา และก็เยาวชนต่างๆเนี่ยค่ะ สามารถมีพื้นที่ดีๆ ที่จะปล่อยพลัง แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ในครั้งนี้นะคะ สสส กับภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่ไปที่นครราชสีมาค่ะ ซึ่งเป็น1ใน 4 จังหวัดนำร่อง ที่จะใช้เป็นต้นแบบในการเรียนรู้ เพื่อสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชนค่ะ
ข้อความเหล่านี้คือกิจกรรมต่างๆ ที่เด็กและเยาวชนในจังหวัดนครราชสีมาต้องการทำในช่วงปิดภาคเรียน ซึ่งในพื้นที่นี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ให้เด็กได้ออกมาเล่นและเรียนรู้ ในงานปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันเล่นโคราชเดิ่นยิ้ม
มาทำเกี่ยวกับ งานศิลปะที่ทำจากสีค่ะ สีจากดิน ก็คือเราเอาวัฒนธรรมของจังหวัดโคราชนะคะก็คือดินด่านเกวียนเอามาผสมน้ำเพื่อที่จะเอามาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะค่ะ เราสามารถเอาดินอันนี้มาทำเป็นอะไรก็ได้ มาสร้างสรรค์เป็นงานประเภทไหนก็ได้ค่ะ มันดีค่ะ เพราะว่าสามารถเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มากขึ้น และสามารถพบสิ่งที่ตัวเองชอบก็ได้ด้วย แบบเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วอาจจะเจอสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็เอาไปต่อยอดได้ค่ะ แล้วก็อยากให้น้องๆรุ่นใหม่ได้มีอะไรแบบนี้เหมือนกัน
ในช่วงปิดเทอมเด็กและเยาวชนไทยจะมีวันว่างไม่น้อยกว่า 150 วันต่อปี โดยเป็นช่วงเวลาที่สามารถสร้างโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะตัวเองได้ ซึ่งจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดพื้นที่เรียนรู้กว่า 100 กิจกรรม ใน 41 พื้นที่ 6 อำเภอ นำแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา สื่อศิลปะร่วมสมัยของจังหวัด มาออกแบบและพัฒนาให้เอื้อต่อการเล่นของเด็กและเยาวชนกันภายในครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และพื้นที่สาธารณะ
โครงการโคราชเด่นยิ้มเนี่ยเราทำต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นสสส ภาคราชการ ภาคเอกชน การมาจัดงานที่นี่ก็จะเป็น เพิ่มพื้นที่เรียนรู้ให้กับลูกหลานเยาวชน สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกหลานเรา ที่จะพูดง่ายๆว่าจะเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นประชาชนที่มีคุณภาพดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพราะว่ามันเป็นการใช้เวลาว่างจากการปิดเทอมเนี่ยให้เด็กได้มาใช้พื้นที่เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้ทักษะชีวิต ดนตรีกีฬาศิลปะ หรือด้านอื่นๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเด็กและเยาวชนเองครับ ภาคีเครือข่ายที่เป็นภาคเอกชนเนี่ยเขาพร้อมเปิดพื้นที่ให้เด็กๆ และเยาวชนเนี่ยนะมาใช้พื้นที่โดยตลอด เด็กอยากจะเป็นเชฟ เด็กอยากจะเป็นช่างแอร์หรือช่าง ต่างๆที่จะใช้เป็นวิชาชีพในอนาคตก็สามารถมาเรียนรู้ที่เดอะมอลล์นครราชสีมา ซึ่งเป็นภาคเอกชนพร้อมให้การสนับสนุนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยครับ อย่างในชุมชนเทศบาลนครนครราชสีมานะเรายังมีทีเควสแควร์ซึ่งอยู่ใน กลางเมืองเลยครับ เด็กสามารถมาเรียนรู้ได้ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งที่พูดง่ายๆว่าอยู่ใกล้บ้านของลูกหลานของเราในเขตชุมชนเมืองครับ
จังหวัดนครราชสีมาเป็นหนึ่งในต้นแบบนำร่องเมืองแห่งการเรียนรู้ จากโครงการปิดเทอมสร้างสรรค์ โดยมีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส พร้อมภาคีเครือข่ายจากภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ร่วมสนับสนุนการมีพื้นที่กิจกรรมนอกห้องเรียน
ปกติทุกปีค่ะเราก็จะมีกิจกรรม ในกรุงเทพนะคะ จากนั้นเนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะจัดกิจกรรมของตัวเอง แต่ว่าปีนี้พิเศษตรงที่ว่าเรามีหลายจังหวัดค่ะ รวมทั้งนครราชสีมาแห่งนี้เนี่ยค่ะ ช่วยกันนะคะที่จะจัดกิจกรรม Kick Off เทศกาลปิดเทอมสร้างสรรค์ประจำปีของจังหวัดตัวเองด้วยค่ะที่เป็นความพิเศษของปีนี้ค่ะ โคราชเนี่ยมีความพร้อมสูงมากค่ะ มีความร่วมมือที่เข้มแข็งมากของภาคธุรกิจนะคะ ที่พิเศษเลย อย่างเช่นวันนี้เรามาอยู่ที่เดอะมอลล์โคราชเนี่ยจะเห็นว่าภาคธุรกิจเข้มแข็งมาก แล้วก็ให้ความร่วมมือเนี่ยสูงมากกับภาครัฐนะคะ ภาคประชาสังคมนะคะ แล้วก็ภาคการศึกษาก็มาด้วยนะคะ รวมไปถึงท้องถิ่นทำให้โคราชเนี่ยสามารถที่จะระดมพื้นที่เรียนรู้เนี่ยครอบคลุมหลายอำเภอทั่วจังหวัดเนี่ยสามารถทำกิจกรรมได้เป็นร้อยๆกิจกรรมในช่วงปิดเทอมใหญ่นี้ อันนี้เป็นความต้องเรียกว่าพร้อมมากยิ่งใหญ่มากของโคราชค่ะ ต้องบอกว่ารอบนี้หลังจากโควิดซาลงเนี่ยค่ะเราเพิ่งจะกลับมาอย่างเรียกว่ายิ่งใหญ่เลยนะคะ ปูพรม จริงๆแล้วเนี่ย25 เกือบ30 จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ที่กำลังมีกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่างพร้อมๆกันในช่วงปิดเทอมใหญ่นี้ค่ะ
โดยเมืองแห่งการเรียนรู้ในโครงการปิดเทอมสร้างสรรค์ มีต้นแบบ 4 ภูมิภาค 4 จังหวัด คือกรุงเทพมหานคร อุตรดิตถ์ นครราชสีมา และยะลา ซึ่งมีความพร้อมเป็นผู้นำขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้ ที่จะขยายต้นแบบไปยังจังหวัดโดยรอบในอีก 25 จังหวัด
ปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันเล่นโคราชเดิ่นยิ้มของจังหวัดนครราชสีมา เป็นหนึ่งใน 4 จังหวัดเมืองแห่งการเรียนรู้ที่สสส และภาคีเครือข่ายร่วมสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชนได้มีกิจกรรมดีๆในเวลาว่างค่ะ
โดยเทศกาลโคราชเดิ่นยิ้มเล่นเบ่งบาน ปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันเล่น มีบนแพลตฟอร์มออนไลน์ในงานอัศจรรย์วันเล่นสร้างพลังสุข ผ่านเว็บไซต์ www.koratcyc.com ซึ่งมีพื้นที่เรียนรู้และกิจกรรมกว่า 100 กิจกรรมตลอดช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนนี้
มีกิจกรรมจำนวนมากเลยนะคะ ที่บรรจุอยู่ในเมืองแห่งการเรียนรู้พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนช่วงปิดเทอมค่ะ ต้องติดตามนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ